สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ พบกับช่องวัวบ้านๆนะคะ ก็ห่างหายท่านผู้ชมไปนานหลายวันพอสมควรนะคะ วันนี้ก็พาทุกท่านมาชมวัวเหมือนเดิมนะคะ ที่สำคัญวันนี้ก็มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะคะ หลายๆท่านก็ทักมาสอบถาม แล้วก็มีพี่ๆที่มาแวะดูวัวที่คอกนะคะ แล้วก็สอบถามว่าเลี้ยงวัวยังไงให้อ้วน แล้วก็มีวิธีการดูแลวัวในช่วงตั้งท้องเนี่ย แม่วัวช่วงตั้งท้องเนี่ย มีวิธีการดูแลยังไง ให้กินยังไงนะคะ ถึงจะทำให้วัวอ้วนท้วนสมบูรณ์นะคะ แล้วก็ส่งผลดีต่อลูกวัวในท้องด้วยนะคะ หลักๆอย่างนี้นะคะ ที่คอกก็จะจัดการแบบนี้นะคะ ก็คือใช้วิธีการ คือถ้าเราผสมวัวนะคะ ก็พอรู้ว่าติดแล้วนะคะ เช็คสัตว์ เช็คการเป็นสัตว์เรียบร้อยแล้วว่าผ่านนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ หลายๆคนอาจจะไปมุ่งเน้นเรื่องของการฉีดยาบำรุง การให้ยาบำรุงต่างๆ อันนี้ถามว่าถ้ามีทุนทรัพย์นะคะ ถ้ามีทุน ถ้ามีเงินมากพอเนี่ย ก็คืออยากทำได้ไหม ได้นะคะ ก็ดีนะคะ แต่ว่าถ้าเราจะใช้วิธีการก็คือใช้รูปแบบของธรรมชาติของวัวเลยนะคะ ก็โดยการให้หนึ่งแหละค่ะ เรื่องของน้ำดื่มนะคะ น้ำดื่มต้องเป็นน้ำดื่มที่สะอาดนะคะ ที่สะอาด ถ้าเลี่ยงการกินน้ำจากคลองจากห้วยจากหนองได้ก็ดีนะคะ แต่ที่คอกเนี่ยก็คือโชคดีอย่างหนึ่งคือเราฝึกให้วัวกินน้ำที่คอกนะคะ ทีนี้เขาจะคุ้นเคยแล้วก็ความเคยชินเขาจะกินน้ำที่คอกอย่างเดียวนะคะ เว้นแต่ว่าตัวไหนหิวจัดๆก็คือจะลงกินในสระ แต่ถ้าน้ำริมคลองริมอะไรแบบนี้เขาไม่กินเลยนะคะ ก็นี่แหละค่ะหนึ่งประเด็นแรกคือหนึ่งเรื่องของน้ำนะคะ ทีนี้เรื่องของหญ้า หญ้าก็คือกินหญ้าตามธรรมชาตินี่แหละค่ะ ไม่ต้องไปให้อาหารเสริม ไม่ต้องมีหัวอาหารใดๆเลยนะคะ ก็แม่วัวคือด้วยสัญชาตญาณเขาเป็นวัวท้องเรื่องของลักษณะการกินโอเคแหละ เขาต้องกินจุกว่าวัวปกตินะคะ เพราะว่าต้องกินเยอะกินจุ เพราะเขามีลูกในท้องนะคะ ทีเนี้ยเนื่องจากการกินจุกินเยอะก็จะทำให้วัวเนี่ยอ้วนสมบูรณ์นะคะ แล้วหญ้าก็ปล่อยให้เขาหากินหญ้าตามธรรมชาติแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็ให้ฟางนะคะ ให้ฟางด้วยนะคะ ให้ฟางไปด้วย เนี่ยค่ะ สองตัวนี้แม่สาวทั้งสองนะคะ ก็ท้องเรียบร้อยนะคะ ก็จะสังเกตว่าเขาจะอ้วนนะคะ อ้วนตันดีนะคะ ไม่มีรอยบุบเลยนะคะ ถึงจะเป็นวัวรูปทรงลักษณะตามคล้ายๆออกไปทางไทยบ้าน หน่อยนะคะ แต่ว่าก็ รูปร่างเขานะคะ ความหนาความอ้วนนะคะ ความสมบูรณ์นะคะ ก็ยัง เป็นวัวที่อ้วนท้วนสมบูรณ์อยู่นะคะ แต่ก็จะเห็นหลายๆคอกบางทีวัวแม่ท้องแม่ ตั้งท้องเนี่ย จะเห็นโครงมีโครงสู้ผอมนะคะ ทีนี้ถามว่ามันจะส่งผลต่อลูกในท้องไหมก็แน่นอนนะคะ ถ้าแม่ไม่สมบูรณ์ ลูกก็จะไม่สมบูรณ์เช่นเดียวกันนะคะ ต่อให้เราจะใส่พ่อพันธุ์ดีขนาดไหนนะคะ หลอดละกี่พันก็ตามนะคะ ดังนั้นเรื่องของการดูแลแม่วัวเนี่ยในช่วงขณะตั้งท้องตั้งครรภ์เนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ ต่อมาเรื่องของการดูแลเรื่องของพยาธิค่ะ การถ่ายพยาธิแม่วัวเนี่ย ที่กำลังตั้งท้องเนี่ยก็สามารถถ่ายพยาธิได้นะคะ ที่คอกก็จะให้กิน เป็นแบบเม็ดนะคะ เป็นยาพยาธิแบบเม็ดนะคะ แต่ก่อนเราจะฉีดเอาทีเนี้ยเนื่องจากการฉีดมันค่อนข้างที่จะต้อง ใช้แรงใช้กำลังเยอะนะคะ ก็ใช้วิธีการให้กินก็เหน็บใส่กล้วยหรือใส่หญ้าอย่างเงี้ยนะคะ ก็ให้เขากินนะคะ นี่ก็เป็นสิ่งที่เราตระหนักนะคะ ต่อให้เป็นวัวไทยพื้นบ้านวัวไทยบ้านนะคะ ก็ให้ลูกสวยเหมือนกัน ถ้าเราดูแลบำรุงแม่วัวที่ตั้งท้องดีนะคะ เนี่ยค่ะก็จะสังเกตว่าหลายๆถ้าท่านไหนที่เป็น FC ที่คอยติดตามตลอดนะคะ ก็จะเห็นว่าวิธีการเลี้ยงวัวของคอกเราเนี่ยไม่ได้มีความ วิเศษอะไรเลยนะคะ ไม่ได้มีความเป็นแบบ ฟาร์มแบบ คือเขาเรียกว่ามือโปรอะไรเลยนะคะเราก็เลี้ยงแบบบ้านๆแต่อาศัยว่าเราเน้นวิธีการจัดการมากกว่านะคะ แล้วก็ลดต้นทุนมากกว่านะคะเนี่ยค่ะ ก็ลูกวัวที่เกิดจากวัว ในคอกนะคะวัวลูกคอกนะคะ ไม่ได้เป็นวัวผสม ก็ถือว่าให้ลูกค่อนข้างที่จะ สวยนะคะ แล้วก็อ้วนท้วนสมบูรณ์ที่สำคัญวัวเราสุขภาพดีนะคะ เราก็แค่นี้เราก็ภูมิใจแล้วค่ะ แค่นี้เราก็ ไม่มีอะไรต้องไปกังวลแล้วนะคะ แต่ว่าถ้า เรามีแม่พันธุ์ที่สวย ใส่พ่อพันธุ์ ราคาแพงๆแบบนี้นะคะ เวลาผสมเทียมอะนะคะ แต่แม่วัวเราแม่พันธุ์เราในขณะตั้งท้องเนี่ยไม่สมบูรณ์ไม่แข็งแรงก็ส่งผลกระทบเหมือนกันค่ะ อย่างเช่นลูกออกมาอาจจะ ไม่แข็งแรงออกมาแล้วเสียชีวิตเลยอย่างนี้ก็มีนะคะ แต่ที่คอกเราไม่เคยนะคะ ที่คอกเราไม่เคยก็คือออกมาก็แข็งแรงอ้วนท้วนสมบูรณ์ทุกตัวนะคะ ออกมาไม่กี่ชั่วโมงก็วิ่งปลอแล้วนะคะ แต่มีพี่หลายๆคนบอกว่าคลอดออกมาเนี่ยลูกวัวไม่กินนมลุกไม่ได้เนี่ยค่ะมันก็เป็น ผลมาจากแม่วัวไม่สมบูรณ์นะคะ แม่วัวไม่สมบูรณ์ ทีนี้เรื่องของการถ่ายพยาธิเรียบร้อยแล้วนะคะ เรื่องของ สุขภาพจิตของวัว ที่คอกจะบอกเสมอว่าสุขภาพจิตวัวเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ถ้าวัวโดนขังคอกนานๆ ไม่มีพื้นที่ให้เดินเล็มหญ้า ไม่มีพื้นที่ให้เขา เดินออกกำลังกายเนี่ย สุขภาพจิตเขาจะไม่ดีนะคะ ก็ส่งผลถึง การเจริญเติบโตนะคะ การ พัฒนาทางด้าน พันธุกรรมเช่นเดียวกันนะคะ ก็เหมือนคนนั่นแหละค่ะ ถ้าสุขภาพจิตไม่ดีนะคะ ก็ แน่นอนว่าลูกในท้องก็จะไม่แข็งแรงด้วยนะคะ ก็ส่งผลกระทบทั้งหมดนะคะ ส่งผลกระทบให้วัวไม่อ้วนนะคะ กินยังไงก็ไม่อ้วนนะคะ พวกแมลงรบกวนบ่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ จะสังเกตว่า วัวจะไม่ค่อยดิ้นเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ก็ พ่นไซพลัสไปแล้วนะคะพ่นไซพลัสไป เมื่อวันก่อนนะคะ เนี่ยค่ะแต่ว่าถ้าช่วงนี้ก็จะพ่นบ่อยหน่อย อาจจะไม่ถึงระยะเวลาที่ 5-10 วันนะคะ ก็จะประมาณ 3-5 วันก็พ่นแล้ว เพราะว่าฝนตกนะคะ มันก็จะชะล้างยาออกนะคะ ก็จะคอยหมั่นดูแลแบบนี้นะคะนี่ค่ะหลักๆทิปหลักๆของการดูแล ค่ะ ก็ เคล็ดลับหลักๆ ของที่คอกก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ไม่เป็นเคล็ดลับหรอกค่ะ ก็ เป็นสิ่งที่ทุกคอกต้องดูแลวัวอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเรื่องของความใส่ใจรายละเอียดต่างๆนะคะ เราก็จะเพิ่มเติมกว่าวัวธรรมดา นิดนึงนะคะ เพราะว่าวัวที่อยู่ในช่วงของการตั้งครรภ์เนี่ย ต้องการอาหารที่เพียงพอนะคะ ต้องการน้ำต้องการอาหารต้องการแร่ธาตุต้องการสารอาหารที่เพียงพอนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เราก็จะมี ในส่วนของแร่ธาตุก้อนนะคะ แร่ธาตุก้อนเพื่อเสริมแร่ธาตุเสริมวิตามินให้กับวัวที่ตั้งครรภ์นะคะ แล้วก็รวมไปถึงวัวที่ อยู่ใน คอกด้วยนะคะ ก็เป็นผลพลอยได้ด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าปกติแล้วเราก็ถ้าช่วงไหนที่ ไม่มีวัวตั้งท้องนะคะ ก็จะไม่ค่อยได้กินนะคะ ก็จะนานๆให้กินทีนะคะ แต่ว่าช่วงนี้วัวที่คอกนะคะ ก็ ตั้งท้องอยู่ 8 ตัวนะคะ ตอนนี้ตัวเมียทั้งหมดที่เป็นแม่พันธุ์ทั้งแม่สาวทั้งแม่ดั้งเดิมนะคะ ก็กำลังตั้งท้องอยู่นะคะ ก็ให้เสริมด้วยแร่ธาตุก็จะแขวนไว้ที่คอกด้านนู้นนะคะ ก็แร่ธาตุก้อนนะคะ ก็จะทิ้งไว้ที่ ลิงก์ด้านล่างคลิปนี้นะคะสำหรับใครที่อยากจะให้วัวได้ซื้อไปให้วัวได้กินได้เสริม แร่ธาตุให้กับวัวนะคะ ก็เป็นการเสริมแคลเซียม เสริมวิตามินต่างๆ แร่ธาตุต่างๆ ให้กับวัวนะคะ เพราะว่าช่วงที่เขาตั้งครรภ์เนี่ยก็จำเป็นต้องได้รับสารอาหารที่ จำเป็นต่อการตั้งครรภ์นะคะ แล้วก็จะส่งผลต่อลูกในท้องของเขาด้วยนะคะ ถ้าแม่สมบูรณ์ลูกก็สมบูรณ์นะคะ ถ้าเราดูแลดีเราก็จะได้วัวที่สุขภาพดี แล้วก็อ้วนท้วนสมบูรณ์เลี้ยงง่ายโตไวนะคะ ถ้าเราได้วัวที่ไม่แข็งแรงไม่สมบูรณ์ มันก็ส่งผลกระทบต่อตัวเราเหมือนเดิม ก็คือต้องมาดูแลเขานะคะ มาคอยป้อนนมมาจับประคับประคองนะคะ ก็นำมาฝากทุกท่านนะคะสำหรับการดูแลแม่วัวที่ตั้งท้องนะคะ จนถึงคลอดเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาทำคลิปเกี่ยวกับวัวคลอดนะคะ แล้วก็วัวหลังคลอดเราดูแลยังไงนะคะ เดี๋ยวรอแม่วัวคลอดนะคะ ก็จะทำคลิปให้ทุกท่านได้ชมนะคะ เพราะว่าบางทีท่านที่กำลังเลี้ยงหรือท่านที่เลี้ยงอยู่อาจจะอยากมีวิธีการที่จะดูแลวัวให้ดีกว่านี้นะคะ ก็อาจสามารถจะเอาไปปรับประยุกต์ใช้ได้นะคะสำหรับวันนี้ก็นำมาฝากเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ